ส่วนฝากฝั่งทางการเมืองภายหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญได้อ่านคำวินิจฉัยให้นางสาวแพทองธารชินวัตรพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะรัฐมนตรีไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมานั้นทางสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรก็ได้ออกหนังสือนัดประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่สองปีที่สามครั้งที่สิบเก้าสมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่งเป็นพิเศษในวันพุธที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครั้งที่สิบเก้าสมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่งในวันพฤหัสบดีที่สี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดและครั้งที่ยี่สิบสมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่งเป็นพิเศษในวันศุกร์ที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา เก้านาฬิกาซึ่งทางสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรก็เปิดเผยนะครับว่าการนัดประชุมในครั้งนี้ทั้งสามนัดไม่ว่าจะเป็นวันพุธที่สามกันยายนวันพฤหัสบดีที่สี่กันยายนและวันศุกร์ที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนั้นก็ถือว่าเป็นการนัดประชุมเป็นการเพิ่มวันเพื่อเตรียมรอไว้เพราะว่าถ้าหากวิปทั้งสองฝ่ายมีการตกลงกันได้แล้วก็จะต้องมีการส่งเรื่องมายังสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรจากนั้นก็สามารถบรรจุลงระเบียบวาระเป็นกรณีพิเศษได้ครับพี่น้อง